เป็นไงทุกคนได้แล้วครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม skin ซองควงดีแท็ก2กล่องนะทุกคนนะ โอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมบัตรเปลี่ยนชื่อให้น้องในส่วนของน้องอาร์ครับแล้วนะครับที่ได้ 11 คิวจาก stream พี่นะครับได้บัตรเปลี่ยนชื่อฟรีๆไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็รอพี่แจกนะครับทั้งในคลิปแล้วก็ใน stream เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม EgqZX2 นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่าเกม Free Fire กันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดซองควงดีแท็กนะทุกคนนะ แต่โค้ดนี้ครับเป็นโค้ดที่ใช้ได้จริง 100% นะทุกคนนะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปใช้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้พี่แจกแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาตั้งคลิปเลยทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะทุกคนนะพี่จะไปทำการใช้โค้ดซองควงให้น้องๆดูกันก่อนเลยนะครับมาโดยที่นี่ครับผมมาที่ตรงประกาศแล้วก็แลก item code นะทุกคนนะโอเคครับแล้วก็ใส่โค้ดตามพี่เลยครับ WYFB 8 GPZ GNJK 4YH6 นะครับผมกดใช้รหัสไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับได้ M1887 2 กล่องแล้วนะทุกคนนะก็ของก็จะเข้าประมาณนี้เลยนะทุกคนนะนะครับผมนี่ผมบอกเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สินะครับแล้วก็มาตรงนี้ด้วยนะครับ Lucky Royal เลยนะทุกคนนะ Lucky Royal บ้านแก่สิโธ่เล่นมุกอีกละ <laughs> เราเล่นเอามาดีๆนะมาที่แต่งตัวนะทุกคนนะครับมาที่แต่งตัวแล้วก็มาในส่วนของ เดี๋ยวเรามาหลบสักครู่หนึ่งนะตรงกล่องนะครับตรงนี้เป็นไงทุกคนได้แล้วครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม skin ซองควงดีแท็ก2กล่องนะทุกคนนะ กดเปิดเลยทุกคน2กล่อง โอ้โห10 วันว่ะผมหลายคนเลยนะไม่ได้ถาวรสักทีนะครับโอเคแล้วก็วันนี้นอกจากพี่มาแจกโค้ดซองควงนะพี่ก็จะมาแจกในส่วนของ บัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมนี่แจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับในส่วนของตัวนี้ครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อที่พี่ให้ดูไปต้นคลิปนะว่าพี่แจกจริงๆนะครับน้องๆนะนี่ครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะตรงของขวัญนะครับนี่นะครับผมในส่วนของบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ท่าเต้นในส่วนของท่าเต้นโบกสะบัดแล้วก็ท่าเต้นท่าแดบนะครับใครอยากได้อะไรหรือว่าอยากได้ตัวละครอะไรนะน้องๆก็พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะเดี๋ยวพี่จะ สุ่มแจกนะครับผมเป็นจำนวน1รางวัลนะครับแล้วก็สุ่มแจกเพชรเป็นจำนวน 1,000 เพชรด้วยกันนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกในคลิปหน้านะครับผมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดดิ่งให้ก่อนนะทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ